ฐานที่รักของผมเองผมผมไม่มีใครรู้เลยผมหาค้นหาห้องบนนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี่ครับ เก็บเลยครับ เดี๋ยวให้มันครับ ครับโอ้ สองสามสี่ได้กินนี่ ก็ขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมผู้บ่าวบ้านนอกเหมือนเก่า วันนี้เราก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านสถาน และอยู่แคมป์ป่าทางหลังก็จะเป็นทุ่งสะวาน่าที่ว่ามีฝูงกระทิงงัวควายเยอะแยะ นี่ก็เป็นงัวกระทิง ตัวบักใหญ่เลยเนาะ ข้างหลัง ก็จะเป็นภูเขาหินปูนที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์ แต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม เอ่อมา มาใส่กับดัก ตัวตูน ซึ่งเป็นตัวตูนตัวตูนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ว่า ชอบอาศัยอยู่ในดิน หรือว่าอยู่ป่าย้อนไม้ชื่อ โบแมนครับ โบแมนเนาะท่านผู้ชม ตัวตูนอาศัยอยู่ในดินเมื่อกี้นี้ค่อยเว้าหยอกไปซื่อๆตัวตูนมันจะอาศัยอยู่ในดิน กินรากไม้รากหญ้า กินหัวมัน เป็นอาหารโดยเฉพาะ ก็กินจำพวก รากหน่อไม้ซาง ประมาณนั้นแหละมันมักกินนะตัวตูน เอา ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งควยตูน เดี๋ยวนี้เส้นหนองก็ ไปก่อนหน้าผมแล้ว นะผมจะให้เบิ่ง นี่เราก็ได้มาฮอดโคยตูนแล้ว มันน่าจะเข้าใหม่นี่ได้ประมาณสองสาม วันนี่แหละเบิ่ง โอ้ นี่มันมีหูอยู่นี่ แล้วเราจักน้อยเราก็จะวางกับดักใส่ตรงนี้เนาะ ก็สำรวจไปเบิ่งอีกถ้าว่ามัน มีหลายโตแล้วก็ที่ใส่หลายตี ตอนนี้ค่อยก็บอกเส้นหนองให้ขุด ให้มันเป็นหูไว้ก่อนแล้วเราจะเอากับดักใส่ไว้ในหัน นี่ ค่อยก็เกม เกมไม้เพื่อจะทำเป็นเหยื่อล่อเพราะว่าตัวตูนนี้มันมักกินไม้ และส่วนนี้ก็เป็นกับดักของเรา ทำด้วยท่อ พี วี ซี ขนาด ขนาดหอบหนึ่งกำหนึ่ง กำกำ เออแต่ยามก็ <laughs> เว้าเว้าแนวใดก็ไม่ถือ <laughs> เอาเป็นว่าสำนี ท่อ พี วี ซี สำนี ไม่ต้องหัวเราะขุดแตวมึงนะ ขุดไปเรื่อยๆจนว่ามันจะหอดเห็นหูมันเนาะ ก็ดึงมา ดึงตัวเสือกนี้ให้ตัวนี้มันขึ้น แล้วเราก็เอามามัดไว้นี่ เออเออบาดมือ ระวังนะมันบาดมือนะ เออมามัดไว้นี่ อืม จะอ้าเป็นแบบนี้ ก็เอาเสียบเข้าไปเลย เอาเสียบเอาเสียบ
ใส่หูข้างล่าง
ผมเลย
เออตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ติดไปแล้วกับดักครับ เมื่อเช้าเราจะมายามนำกันนะท่านผู้ชม เรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับอันตอนนี้ค่อยก็ กำลังเลาะหาใส่กับเนาะนี่ครับ ค่อยก็เลาะไปเลาะมาก็มาพอใส่กับดักชาวบ้านวางไว้ ดูสิใช่เบิ่งนะ นี่ครับมันยาวๆที่สุดเลยครับ ใส่บักยาวๆครับ นี่ครับ
เป็นสิบเลยครับ เดี๋ยวให้มันครับ ครับโอ้
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็หอตอนเช้านะ มันอากาศก็หนาวที่สุดตอนนี้ ตอนนี้สั่นอยู่เลย ตอนนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปยามกับดักของเราซึ่งได้ใส่ไว้แต่เมื่อวานแล้วไปไป ลุ้นนำกันว่ามัน หนาวที่สุดนะท่านผู้ชม มันหมอกก็ลงเยอะ โอ้ท่านผู้ชมงัวกระทิง ตอนนี้เราก็มาหอดกับดักของเราแล้วแต่ว่ามันไม่ทำงานครับท่านผู้ชม สงสัยตัวตูนมันยังไม่ตื่นครับ มันยังไม่มายังดีอยู่ เบิ่งหลังอีกหลังเทิง ตรงนี้ก็คือกัน ไม่ถือคือกันท่านผู้ชม นี่ไง แต่ก็ไม่เป็นหยัง ค่อยจะพาท่านผู้ชมไปลุ้นใส่กับเอาก็ได้ เพราะว่าใส่กับหนูมันต้องถืออยู่แน่นอน ตอนนี้เราก็ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะมายามกับครับ กับหนูหวายครับท่านผู้ชมไปไปลุ้นนำกัน ถ้าติดอยู่นะ นี่ก็จะเป็นบ่อนแบบว่าสถานที่ลับของผมเอง ท่านผู้ชมยังไม่มีใครรู้เลยผมหาก็ค้นหา ห้องบนนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะมีข้างในมันจะเป็นอุโมงค์ครับท่านผู้ชม
โอ้แต่เป็นอุโมงค์ใหญ่อยู่นี่นี่
เป็นทางที่ลับ ลับเลย
โอ้นู่น
หนูมันจะเป็นหนูเมืองครับไม่ใช่หนูวายครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผมใส่กลับไม่มีพลาดครับ นี่ครับทางเข้ามันแคบๆแต่ว่าอยู่ข้างในนี่มันโคตรใหญ่เลย เป็นฐานที่ลับ เป็นอุโมงค์อย่างนี้ครับ
อ่ะ
ทางนี้ก็จะมีทางว่าโอ้ยหนู หนูครับคุณผู้ชม โอ้โอ้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม นี่ครับมันจะเป็นฐานแบบนี้ครับ เป็นอุโมงค์แบบนี้เลย ไปเราออกไปยามหลังไหนกัน มาล้นเบิ่งนำกันท่านผู้ชม หมอกก็ลงบักเยอะๆเอามาเบิ่งหลังนี้ก่อน เขาก็ยามมาหลายหลังเติบแล้วแต่ก็ได้หลายโตแล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ทัน ถ่ายให้เบิ่ง โอ้อยู่เทิงพี่ลืมบอล นี่ ข้าพเจ้าใส่แล้วมันไม่มีพลาดนะท่านผู้ชม ยังไง ใส่กับหนูนี่ไม่เคยพลาดนะท่านผู้ชม โอเคไปยามรังใหม่บัดนี้ น้องเสือนี่มันได้แต่ตัวเดียวบุ้งไหม มันน่ามองเลยมันไม่เก่งไง โอ้ก็หมอยที่สุดนะนะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้ โอ้เรียบร้อยท่านผู้ชม มันไม่เหลือเพราะว่ามัน ใส่กับหนูนี่มันตั้งเทพอ่ะ นี่ไง หมดไปนี่ นี่ไงเป็นมดต้ม หนูผู้อีกมันมีหำไหม น้องเสือมันไม่เก่งไงมันอยู่ ถ้าเบิง นี่เอามาลุ้นน้ำกันท่านผู้ชม นี่มันจะเป็นรูถ้ำ เป็นโพรงเลยนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมขาวๆอัน ไม่เหลือท่านผู้ชม โอ้มืดขนาด นี่ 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 เรียบร้อย ไม่พลาดไม่พลาด
ได้เยอะอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดได้สิบเอ็ดตัวครับท่านผู้ชม
ยังไง วันนี้เราก็ จะจบเพียงเท่านี้นะ สำหรับการใส่กับดัก ก็ได้อยู่นะพอได้อยู่พอได้กินนี่ไง ก็ขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมนะ บ๊ายบาย มึงไอ้น้องเสือมันก็มอง